โรงเรียนน่านประชาอุทิศ เปิดเมื่อปีพ.ศ. 2538 เปิดชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายช่วงชั้นที่ 4 คือชั้นม.4 ถึงชั้นม.6 มีทั้งหมด 2 แผนการเรียนคือ แผนวิทย์คณิต และแผนศิลป์คอมพิวเตอร์ มีครูทั้งหมด 14 คน และมีนักเรียนทั้งหมด 120 คน กิจกรรมภายในโรงเรียนส่วนมากจะจัดเกี่ยวกับวันสำคัญต่างๆ เช่น วันไหว้ครู วันสุนทรภู่ สัปดาห์ห้องสมุด วันวิทยาศาสตร์ วันคริสต์มาส ถวายเทียนเข้าพรรษา วันขึ้นปีใหม่ ต้อนรับน้องใหม่ และกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียน เป็นต้นค่ะ กิจกรรมที่ร่วมในชุมชน ส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับวันสำคัญต่างๆทางพระพุทธศาสนา ได้แก่ถวายเทียนเข้าพรรษา กฐิน ผ้าป่า พานักเรียนไปวัดทุกวันพระ งานอุปสมบท และกิจกรรมจิตอาสาพานักเรียนไปทำความสะอาดที่วัด กิจกรรมที่ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ส่วนมากจะเป็นงานพิธีที่สำคัญ ได้แก่งานวันพ่อแห่งชาติ งานวันแม่แห่งชาติ วันปิยมหาราช และวันเด็กแห่งชาติ นักเรียนที่เข้ามาศึกษาในโรงเรียนน่านประชาอุทิศ ส่วนมากจะมีโอกาสได้ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองจากอินเทอร์เน็ต ตลอดเวลา และทางโรงเรียนจะเชิญวิทยากรข้างนอกมาให้ความรู้ในแต่ละกลุ่มสาระ โดยเฉพาะวิชาภาษาต่างประเทศ ทางโรงเรียนได้ให้วิทยากรชาวต่างประเทศมาสอนทุกวันพฤหัส และในทุกวันจันทร์ ทางโรงเรียนจัดให้ทั้ง 8 กลุ่มสาระได้ติวเข้ม และทบทวนทุก